สวัสดีชาวยูทูบทุกคนครับผม ผมจ๊อดรถไถซิ่งครับ เจอคิวที่ 2 ครับนี่ ก็เสียบต่อเลยครับ ยกร่องเสร็จตัดต้นเสร็จ ยกร่องตรงเป๊ะ ยิ่งกว่าตลับเมตรเลยครับนี่ ดินนิ่ม ดินนิ่มครับ ดินนิ่ม คนงานเรียกว่าสดชื่นเลย เจอดินอย่างนี้ สส แอบขำ สส แอบขำครับ สส แอบขำด้วย แอบขำในผ้า <laughs> นี่ครับ ต้นมันคุณภาพนะครับนี่ พันธุ์ 81 ครับ ปลูกนาครับ ดินนิ่มครับ ดินนิ่มครับ บิ้งนี้นะครับ จะได้หัวหนักสุด ยกร่องขึ้นมาเหมือนมันสวนเลย ปีนี้ก็เบาๆ ครับ มันนาก็ 2-3 ไร่พอ อย่าปลูกเยอะ เดี๋ยวมันถอนไม่ทันนะครับ น้ำจะมาก่อน ประสบการณ์มีแล้วครับผม แบกมันโคลนเต็มหลังครับ นี่แหละทีมงานคุณภาพครับ สส ครับ สส พันธุ์มันคุณภาพนะครับ ดินเราห้ามยกร่องไว้นะครับ ปลูกนาต้องชักร่องแล้วปลูกเลยนะ เพราะว่าหน้าดินมันจะแห้งนะครับ ไม่เหมือนดินสวนนะ
เสียระบบหมดเลย กินนมที่มีประโยชน์ นะ ถือน้ำไปเนี่ย
นี่ครับ ตรงนั้น โอ้ หิวน้ำแล้วเนอะ โอ้โห ไอ้แถวเดียวหิวน้ำ โอ้โห ทีมงานนี้ใช่นะครับนี่ นี่ครับ ไม่หิวนะก็ปวดขี้บ้างอะไรบ้างนะครับนี่ ทีมงานนี้
ขี้อะไร
ปวดขี้ไหม ป่าอ้อยมีเด้อ เอาใบอ้อยอะไรเช็ดตูดเลย กินนมครับ กินนมครับ โอ้ ไม่น่าเชื่อครับ สส กินนมครับนี่
นมเพื่อสุขภาพ
<laughs> แต่ก่อนนี่โห เหล้าเบียร์นี่ไม่ต้องพูดถึงครับผม อาบครับนี่
ตะเวียนหรือเปล่า
กินนมครับ โอ้โห สส ทำได้ไงวะเนี่ย ยากเลยงานนี้
โอ้ย ลงไปปลูกมันเลยนะ
ก็จะขนต้นมันไปเรียงมาโน่นอีก โห กระสังเถ้าแก่ โอ้โห สส ทำได้ไงเนี่ย นี่หัวหน้างานนะเนี่ย หัวหน้านะเนี่ย หัวหน้าเนี่ย หัวหน้าเนี่ย จะจ่ายโบนัสเย็นนี้นะเนี่ย <laughs> กระสังหัวหน้าเหรอ
ลามัน
ไว้งั้นแหละ ต้นไม้ ยกเบียงๆ เอา ยกแบบหลบเอา
ก็ไม่ดันไปถึงขนาด
เดี๋ยวยกลงไปถึงก่อนค่อยดัน ดันไปกับนู่นกับอะไรกับโคนมันนั่นแหละ ถ้าดัน ดันใส่โคนมันนั่นแหละ โอ้ ดันดอก บอกว่านั่นจะไปทางอยู่ นี่เพิ่งเองเลยมาเอานี่ต้นไม้ กูสิบอลอ่อนๆไว้เนาะเจาะจงบอลแข็งเลยเนาะ นี่ครับเจอทีมงานแกล้งนะครับที่จริงดินฟูนะครับ <laughs> ที่จริงดินฟูนะครับแต่ทีมงานแกล้งนะครับทีมงานสายหยอกเนาะดินเปื่อยดินนุ่มนิ่ม นี่ครับนี่ดินนิ่มด้านบนครับนี่ งอกทุกต้นครับนี่ไม่มีเสียอะไรครับนี่ อันนี้ทีมงานสายเมามาปลูกเลยนี่ จัดไปครับพี่น้อง ปีนี้ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรครับนี่ก็ นิดๆหน่อยๆครับ
มาดูหลักฐาน
นี่ครับสสกินนมนะครับก็ปีนี้ก็ ปลูกมันสวนไอ้ทำลายมันสวนไปสวนหนึ่งครับไม่ได้ปลูกไม่ได้ครับดินแห้งเลยมันลงมันนาแทนครับเสียดายต้นครับไม่รู้จะเอาไปปลูกอยู่ไหนนะครับ ก็ทุ่งนาว่างๆก็เสพเล่นๆครับ
ข้างป่า
เดี๋ยวเขาดูครับพี่คนนี้พี่โสนี่เขากินนมแล้วเขาจะเสพเร็วนะครับ เขาว่ากินแต่นมบูดมาตลอดวันนี้ได้กินนมเล็กตะซอยก็โอ้โหเล็กตะซอยต้องเข้าแล้วเนี่ยผมโฆษณาเล็กตะซอยต้องเข้าแล้ว เล็กตะซอยต้องเข้าแล้ว อันนี้ยกร่องไปกลับนะครับนี่ยกร่องไปกลับแต่ฝั่งนู้นผมจับกลางครับ เมื่อเช้าตรงนั้นผมจับกลางตอนนี้ผมยกร่องไปกลับไปกลับไปกลับ ก็ไม่เบี้ยวไม่ตรงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าดินมันคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับ ฐานก็จะรุนแรงไม่รุนแรงนะครับนี่ดู <laughs> เนี่ยต้องไปเชื่อมเลยดิซอดิทุกวันนี้แทบจะไม่ใช่สลักกันเลยนี่ ใช่เนี่ยดิ ใช้ลวดเชื่อมติดไปเลย <laughs> นี่ครับแกล้งครับนี่แกล้งครับจริงปักข้าวแกล้ง
โอ้ยดินนิ่มจังเลย
นี่ครับคนงานว่าดินนิ่มมากครับยังไงครับรถผมไถอยู่ไหนก็ดินฟูตรงนั้นเลยครับนี่ ไม่ใช่ปัญหา
ปัญหา
นี่ครับร่องต้องใหญ่นะครับผมถ้าไม่ใหญ่ไม่ได้นะ มันจะไม่ลงหัวนะพี่น้องนะ มันแถวบ้านผมต้องร่องที่เขาปลูกอ้อยครับยิ่งดี ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องไถซิ่งครับเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยศไถซิ่งด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับก็ช่วงนี้คลิปก็ไม่ค่อยจะมีลงเท่าไหร่ครับงานรุมเร้าเหลือเกิน ก็ถ้ามีโอกาสก็จะถ่ายคลิปไปดูเรื่อยๆนะครับ ก็บ๊ายบายครับผม